ค่ะสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาวาดรูปนะคะ แล้วก็เอาไปต่อสู้กันนะคะ ว่าแต่ว่ารูปที่พี่ได้มาเนี่ยมันคือรูปอะไรกันนะคะ โอเค เราก็ไปวาดกันเลยดีกว่านะคะ วาดให้เป็นแบบว่าเป็นเหมือนคล้ายๆวงกลม แต่มันก็ไม่ใช่นะคะ คล้ายๆจมูกอะไรสักตัวหนึ่งนะคะ เอาแล้วนะคะ แล้วก็กดสู้ไปเลยค่ะ นี่ปุ๊บดูดิโอ้โห <laughs> คือเราได้หมูใช่ปะโอ้โห ดูม้าโพนี่สิ สุดน่ารักไปเลยอะโอเค มาสู้กับหมูสักหน่อย อุ้ยหมูโดนชน อุ้ยหมูสู้ไม่ได้ นี่แหละ นี่บังอาจจะมาสู้กับหมูอย่างนั้นเหรอจ๊ะโอเค เอาเลยจ้าหมูชนไปเลยเรียบร้อย <laughs> ตกทะเลไปเลยจ้า เอาละนะคะรอบนี้คือตัวอะไรนะคะแค่เห็นเงาก็รู้แล้วว่ามันคือตัวอะไรนะคะ มันก็คือยีราฟนั่นเองแน่นอนดูดิโอ้โหแต่ว่าจะวาดยากนิดหนึ่งนะคะ แต่สำหรับใครอาจจะคิดว่าวาดง่ายก็ได้ มาดูกันนะคะว่าโอ้โห ยีราฟตัวยาวคอยาวเดี๋ยวก่อนนะ นี่ตัวอะไรเนี่ยขนมปังเผงหรือเปล่า หรือว่าเป็นกล่องที่ตัดแล้ว <laughs> ตกลาวาไปเลยอ่ะโอ้โหทำไมเราโหดขนาดนั้นน่ะโอ้รอบนี้นะคะ เป็นสิงโตแน่นอนจ้าโอเค มาวาดไปนะคะ <laughs> อาจจะไม่ตรงตามเงาก็วาดไปนะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นโอเค มาเลยมาลุ้นกันโอ้โห ไลออนสิงโตนะคะ สู้กับแรดนะคะมันคือเพื่อนของพี่เอง <laughs> ไม่ใช่แล้วโอ้โหตายเรียบร้อย สิงโตขย้ำทีเดียวคือแรดตายเลยนะคะ มารอบนี้นะคะคืออะไรก็ไม่รู้นะคะ เหมือนเป็นรั้วบ้านดูก่อนนะทำไมมันยึกยือแปลกๆโอ้โห มาลุ้นกันนะคะ โอ้โห คือนักรบหญิงที่สวยสง่างามเหมือนพี่เลยนะคะ โอ้โห มาเรามาสู้กับม้าโพนี่อุ้ยไม่อยากจะทำเลยจริงๆอ่ะเพราะว่าน้องน่ารักมากๆเลยนะน้องม้าโพนี่สงสารจังมารอบนี้นะคะ เรามาวาดกันต่อนะคะ โอเค อันนี้คือเป็ดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ทำไมมือมันยาวใหญ่ขนาดนั้นน่ะเหมือนเป็ดเลยนะคะ แต่ว่าไม่ใช่นะคะมันคือฮักกี้นะคะ ตัวละครเกมดังนั่นเอง มาแล้วหูยทำไมฮักกี้มันหลังค่อมจังเนี่ยสงสัยฮักกี้มันนอนมากเกินไปนะคะ <laughs> หลังเลยค่อม เดี๋ยวทำไมรอบนี้เราสู้กับทานอสแล้วก็มีควายด้วย <laughs> ทานอสเลี้ยงควายเหรอเนี่ยโหเพิ่งรู้ มารอบนี้นะคะโอ้โหมันคือตัวอะไรย่ะตัวใหญ่แปลกๆนะคะ ซึ่งอันนี้พี่ก็ไม่เคยเห็นไงไม่รู้ด้วยว่ามันคือตัวอะไรนะคะดูมือมันสิมันคือช้อนส้อมหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่หรอกนะคะ เรามาลุ้นกันดีกว่าว่ามันคือตัวอะไร โอ้โห มันคือตัวสัตว์ประหลาดนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยน้องๆอาจจะรู้จักแต่พี่ไม่รู้จักไง มาสู้กับไอตัวนี้ธานอสมา นี่แกจะดีดนิ้วอย่างนั้นหรอ ปืบทีเดียวตายเลยนะคะเรียกได้ว่าโหดจริง ๆ เลยเรา เอ๊ะ มันคือยายหรือเปล่าเนี่ย หรือว่ามันคือตัวละครอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคะ หรือว่ามันจะเป็นกบหรือเปล่า คล้ายๆกบเหมือนกันนะหัวมันน่ะ เราไปลุ้นกันดีกว่านะคะ ปึ๊บ มันคือโอ้ย มันคือกบจริงด้วย แต่ว่าลำตัวนะคะ มันเหมือนคนเลยฮะผม โอเคมา เรามาดูกันว่าเจ้าฮักกี้จะสู้เราได้ไหมโอ้โห ต่อยทีเดียวตายเลยทำไมเราโหดขนาดนั้นน่าโอ้โห รอบนี้น่าจะเป็นกระรอกสุดแสนจะน่ารักแน่นอนนะคะทุกคน ดูดิโอ้โห มีหูที่น่ารักแล้วก็มีหางด้วย โอเค เราไปดูกันนะคะทุกคน มาแล้วโอ้เอาโถเอ้ย คุณหลอกดาว ฉันก็คิดว่าเป็นกระรอกน่ารักที่ไหนได้ เป็นสาวสวยสุดเซ็กซี่นมโตนะคะนี่โอ้โห ศอกเข้าไปทีเดียวตายเลย มารอบนี้พี่คิดว่าน่าจะเป็น UFO นะคะ หรือว่าเป็นหมวกฟางลูฟี่ก็เป็นได้นะคะ เพราะว่าเกมนี้มันอาจจะหลอกเราก็ได้นะคะ มาลุ้นกัน เอาเออนั่นไง เป็นหมวกฟางลูฟี่จริง ๆ ด้วยนะคะ โอเค ดูมือของเขาสิ พร้อมจะต่อยคุณตลอดเวลานะคะ ดูดิมือมันใหญ่มากปึ๊บเรียบร้อยตาย เสือตายต่อยทีเดียวตายเลยนะฮะ โอ้โห รอบนี้น่าจะเป็นตัวอะไรดีว่าสิงโตไหมสิงโตตัวเมียหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้บนโลกใบนี้ เราไปลุ้นกันดีกว่านะคะ ปึ๊บมาแล้วจ้า โอ้โห เป็นเจ้าเสือจริง ๆ ด้วย โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ รอบนี้เราเจอกับตัวอะไรก็ไม่รู้ มีแรดด้วยปึ๊บ ไอ้ซอมบี้หรือเปล่าเนี่ย โอ้โห กระโจมทีเดียวคือตกน้ำตายไปพร้อมกันเลยนะคะ โอ้ยโหดจัง ว้าว รอบนี้นะคะ น่าจะเป็นไดโนเสาร์หรือเปล่า ดูตีนมันสิปึ๊บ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 มีมือด้วย แล้วก็มีปาก เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นไดโนเสาร์สายพันธุ์อื่นหรือเปล่านะคะ ปึ๊บดูกันนะฮะ โอ้โห เป็นไดโนเสาร์จริง ๆ ด้วย รอบนี้เราสู้กับปลาวาฬนะฮะ ปลาวาฬตัวใหญ่ ไม่ใช่สิ ต้องเรียกว่าวาฬเฉยๆนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ปลาหรือเปล่า ไม่แน่ใจ โอ้โห รอบนี้น่าจะเป็นหน้าของเจ้ายีราฟหรือเปล่านะคะ น่าจะใช่แน่นอนนะคะ โอเค วาดไปปุ๊บ ดูดิว่าน่าจะใช่หรือเปล่า โอ้โห เป็นเจ้ากวางที่แบบ <laughs> คือคอมันเหมือนยีราฟมาก สงสัยกวางจะผสมพันธุ์กับยีราฟนะคะ โอ้โห สาวสวยคนนี้โหดเหมือนกันนะเนี่ย เปิดมาก็ศอกเข่าเลย โอ้โห รอบนี้คือตัวอะไรก็ไม่รู้นะคะ ซึ่งเราก็วาดวาดไปนะคะ ไม่ต้องปะเนียปีปามากๆเลย <laughs> โอเค เรามาดูกันในตัวไรโอ้โห ตัวนี้นะคะ พี่จำชื่อไม่ได้แล้วว่า แต่มันเป็นตัวละครดังเลยนะคะ นี่แล้วก็เจอกับวับเบอร์บูอะไรวะบูมเมนบูมเมนอะไรวะ <laughs> โอเคตายเรียบร้อย Wonder Woman นะคะ อันนี้สไปเดอร์แมนแน่นอนนะคะกำลังโหนใยอยู่ โอ้โห ดูดิ แม่งเอ้ย ดูดิกับหัวกับหางกับกลางกับตัวด้วยนะคะ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นตัวอะไร โอ้โห เป็นสไปเดอร์แมนจริงๆด้วย แต่ท่าทางมันแปลกๆไหม <laughs> โอ้เจอกับควายด้วยนะคะ โอ้โห มาเลยควายดี โอ้โห กระโดดเตะทีเดียวคือตายเลยนะฮะ มารอบนี้ โอ้โห เป็นโซโรแน่นอนนะคะเฮ้ยโซโรหรือว่าตัวอะไรวะจำไม่ได้ละแป๊บหนึ่งนะโซโรกับอะไรวะมันมีชื่อนึงอะจำชื่อไม่ได้นะคะ ไม่ได้ดูนานวันพีซปึ๊บมาโอ้เดี๋ยวนะ ทำไมคอมันแปลกๆวะ <laughs> โอ้โหทำไมคอมันแปลกๆอะแต่โอ้เดี๋ยวนะเฮ้ยมันยิงได้ด้วยว่ะเอ้ยชึกโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเพื่อนโอ้โหแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอ้โหเดี๋ยว เราจะตายก่อนไหมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห นั่นไงตายเลยโอ้โหอย่างเกรียนนะ มันมีตัวยิงอยู่ข้างหลังนะฮะ เอาใหม่นะคะ เราอย่าเพิ่งยอมแพ้นะฮะโอเควาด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 ไปนะคะ เราจะต้องตั้งใจวาดซึ่งเราก็วาดไม่เหมือนหรอกนะคะโอเคปุ๊บมาแล้วค่ะแต่ว่าโอ้โห อ๋อด่านนี้มันเป็นด่านบอสนะคะรีบรีบฟันปุ๊บเออตายตายมามามาตัวนี้เขาเรียกว่าดุดุเหรอนี่นี่ฟันแบบรัวๆนะคะ นี่เรียบร้อย ว้าวรอบนี้นะคะ น่าจะเป็นเจ้าตัวมังกรแน่นอนนะคะ โอเค วาดไปนะคะปึ๊บปึ๊บปึ๊บทำไมปากมันแปลกๆเนี่ยโอเคมา เรามาลุ้นกันนะคะว่าเป็นตัวอะไร โอ้โห เป็นมังกรที่ปีกอย่างใหญ่นะฮะ เราสู้กับผู้หญิงนะคะ โอเคมาบายจ้าบินไปแล้วปึ๊บเฮือโอ้ยโดนเตะว่ะเอ้ยโอ้โหอย่าเพิ่งสิครับอย่าเพิ่งสิครับติดนี่เนี่ยนี่แน่นี่แน่ตกลาวาไปเลยอันนี้คืออะไรวะเนี่ยคือระเบิดหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าคือตัวอะไร แต่ว่ารูปทรงมันแบบอ้าวโถเอ้ยเป็น Wonder Woman นะคะ โอ้โห บางทีรูปวาดมันก็ไม่สามารถบ่งบอกได้นะคะ โอ้ยเดี๋ยวไดโนเสาร์คอยาวเบื่อเฮือตายซะ โดนเสียบ โอ้โห อันนี้คืออะไรเนี่ย แปลกๆนะคะ เรามาดูกันดีกว่าอย่าเพิ่งคาดเดานะฮะปึ๊บไปแล้วจ้าตัวไรโอ้โห เป็นนกอินทรีนะคะ ที่ปีกแบบอย่างใหญ่ สู้กับเจ้ากบนะคะ ที่มีตัวเป็นคอนนะเฮ้อตัวเขียวเชียวเออคือนี่เรียบร้อย ตีทีเดียวตายกันเลยนะคะ เอาล่ะนะคะนี่คือตัวอะไรเนี่ยโหเป็นยอดมนุษย์หรือเปล่า หรือว่าเป็นคนหินเนี่ยนะคะ โอเค มีมือที่แบบใหญ่โตมโหฬารแล้วก็ตัวสูงมากๆเลยนะคะปึ๊บโอ้โห มันไม่ใช่อย่างที่เป็นรูปเห็นนะคะ มาตอนนี้เราก็เจอกับซอมบี้ตัวเหี่ยวยนทานยานยานนะคะ โอ้ซอมบี้ตัวยานกันเลยทีเดียวเชียว ตัวซอมบี้ตัวนี้มันเหี่ยวๆนะฮะ มารอบนี้นะครับเป็นรูปหญิงสาวนะคะ ที่หุ่นสวยมาก แต่คือแบบเออเดคือพี่วาดได้อุบาทว์มากเลยนะคะ โอ้โห วาดไม่สวยเลยนะคะ ดูดิแบบโอ้โห บุญของพี่นะคะที่ออกมาอย่างสวย โอเค รอบนี้เรามาเจอกับตัวละครวันพีซนะคะ ซึ่งเจอแบบโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะโถเอ้ยนึกว่าจะเก่งแม่เอ้ยเตะทีเดียวโอ้โห เจอผู้หญิงเตะทีเดียวตายเลยนะคะ